สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สารกำจัดแมลงนะครับ ชื่อว่าสตาร์เกิลจีนะครับ ก็จะเป็นสารของ ชื่อสามัญก็คือไดโนทีฟูแรนนะครับ เป็นสารที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับดูจากตรงนี้นะครับนี่ครับ ถ้าสีเขียวนี่จะหมายถึงว่าทำจากธรรมชาติเลยนะครับไม่มีสารเคมีไม่เป็นสารเคมีนะครับตรงนี้ ถ้าสีน้ำเงินก็คือมีพิษเล็กน้อยนะครับใช้ควรระมัดระวังนะครับ และที่ร้ายแรงสุดก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะ ระมัดระวังนะครับเป็นพิษร้ายแรงนะครับ ซึ่งส่วนมากสีน้ำเงินจะเห็นในพวก สารกำจัดโรคพืชนะครับ ในกำจัดแมลงนี่ที่เห็นเยอะๆก็จะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำเงินใช้ได้นะครับสตาร์เกิลจีนี่ใช้กับสับปะรดสีได้ดีเลยนะครับใช้กับ บอนสีก็ได้ครับไม้ดอกไม้ประดับได้หมดนะครับ เวลาใช้เราจะโรยนะครับ รอบๆนะครับอาจจะรองก้นหลุมก็ได้นะครับ อาจจะใส่ก่อนปลูกนะครับหรือใส่หลังปลูกก็ได้ แล้วสารออกฤทธิ์นี่ก็จะดูดไปตาม รากพืชนะครับขึ้นไป ซึมไปอยู่ส่วนต่างๆของพืชนะครับ เมื่อเวลาแมลงมากินนะครับก็จะ เกิดมีผลต่อตัวแมลงนะครับให้ตายไปนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ทีเดียวหมดนี่แนะนำว่าให้ ใส่กระปุกไว้นะครับผมก็จะใส่กระปุกไว้นะครับแล้วก็ไปเขียนนะครับว่าเป็นยาฆ่าแมลงนะครับเพื่อป้องกันคนที่ไม่รู้จะได้ระวังตัวนะครับ วิธีการใช้นะครับเราก็ใช้ ช้อนนะครับตัก เล็กน้อยครับ ไปใส่ในกระถางได้เลยนะครับใส่รอบๆต้นนะครับ สับปะรดสีนี่ก็ศัตรูสำคัญก็จะเป็นตั๊กแตนนะครับ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ พอ เรารดน้ำไปนะครับ พวก สารออกฤทธิ์ของเขาก็จะซึมไปตามต้นนะครับ ตั๊กแตนไปกินก็จะตั๊กแตนก็จะเกิดอาการที่ผิดปกติแล้วก็ตายไปนะครับ ก็ใช้อย่างระมัดระวังหน่อยนะครับ เป็นสารที่ค่อนข้างปลอดภัยและก็ออกฤทธิ์ได้ยาวนานนะครับ ใส่ทีนึงนี่ออกฤทธิ์ได้ประมาณ30 วันเลยนะครับ งั้นถ้าเราจะใช้กับพวกพืชที่เรากินนะครับถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับ ควรใส่ในระยะที่เป็นต้นเล็กๆนะครับยังไม่ออกผลผลิตนะครับ ก็ เพื่อป้องกันได้นะครับแต่ถ้าออกผลผลิตไปแล้วนี่ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะดูดซึมเข้าไปในส่วนที่เรากินแล้วมีผลยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากให้รู้จักกับ ยาฆ่าแมลงนะครับ สารกำจัดแมลงนะครับที่ ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมในกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เช่นแคคตัสบอนสี สับปะรดสีต่างๆนะครับ ก็ฝาก เรื่องราวเกร็ดความรู้ไว้เท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ